สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับเป็นเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการคล้องงัว <laughs> คล้องได้แล้วพี่น้องโอ้ยบ่ทันได้มาเบิ่งบรรยากาศการคล้องงัวเพิ่นกำลังคล้องงัวเพิ่นสิแยกแม่มันบ่เพิ่นคือคล้อง เพิ่นสิแยกแม่ โอ้เจ้าแม่ไปส่งสิคล้องลูกมันไว้เพิ่นอุ้ยงัวหลายพี่น้องมื้อนี้งัวหลายพี่น้องคึกคัก วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่ทันแม่นมื้อจริงมื้อจริงมื้ออื่นพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นทางการคือมื้ออื่นแต่ผมได้มาพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศก่อนมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะมาชมบรรยากาศก่อนอ่ะแต่ว่าข้อมูลรายละเอียดอาจจะบ่ได้ปานใดผมถ้าเพิ่นให้โอกาส ผมผมก็สิเปิดราคาให้แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่ง เป็นการเรียกน้ำย่อยเนาะพี่น้องเนาะเรียกน้ำย่อยพ่อพี่น้องรับชมกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือบรรยากาศคึกคักอยู่พี่น้อง หลายยามแลงหลายแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืองัวเนื้อน่ะนะพี่น้องเนาะโอ้แม่สาวก็มีพี่น้อง นายห้างนายฮ้อยเพิ่นก็มาหลายพี่น้องเนาะนี่คือเบิ่งบรรยากาศถ่ายทำเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะพูดน่ะหลายอยู่ อ่ะพายางชมมาอีกด้านหนึงพี่น้องส่วนใหญ่งัวขุนล่ะพี่น้องเนาะวัวขุนหลายพี่น้องนี่ทางพี่ เพิ่นได้ขายกันแน่ล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศพูดน่ะ อ่ะ ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งมื้ออื่นเปิดเป็นทางการเต็มรูปแบบพี่น้องงัวนี่แน่นแล้วพี่น้องตลาดนี่หลายอีหลีงัวขนาดวันเสาร์ยังหลายแล้วพี่น้องเนาะวันเสาร์ยังหลายแล้วมีทุกสายสายเลี้ยงสายงัวเนื้อสายขุน มีทุกสายสายสวยสวยงามก็มีพี่น้องคุณนะเบิ่งบรรยากาศ คึกคัก อ่ะคึกคักพี่น้องคุณเพิ่นจูงไปส่งไปขายแล้วก็หลายเนาะ นี่เบิ่งคุณนะเบิ่งครับ นายห้างก็หาเลาะซื้อเนาะพี่น้องเนาะคุณนะ ส่วนใหญ่งัวเนื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่ะชมบรรยากาศนะชมบรรยากาศ เลาะไปเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องเลาะ ผมบ่ได้มาหน้าเลยพี่น้องตลาดวารินบ่ได้มาหลายเดือนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสมาประชุม สมาตัวแทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็เลยเลยมาถ่ายทำให้พี่น้องรับชมบรรยากาศเรียกน้ำย่อยมื้ออื่นผู้ใดอยากมาก็มาได้พี่น้องงัวเพิ่นหลายตลาดนี่ถือว่าเขาหลายเลยพี่น้องเนาะ งัวเขาหลายหลายอ่ะเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอ้งัวงามหลายอยู่พี่น้องงัวงามของในหอยเลยเนาะงัวงามแม่สาวหน่อยหลายอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะนี่หลายอยู่ ของในหอยบ่นี่ของผู้ใดเนาะงัวงามเลย งัวงาม นี่พี่น้องงัวงามของในหอยบ่ครับนี่ บ่แม่นบ่อ๋อของผู้ใดเนาะ งัวแม่สาวงามงามนี่ เพิ่นกำลังต่อรองแม่ลูก <laughs> แม่ลูกแม่ลูกเปิดจังไดล่ะครับแม่ลูกนี่ แม่ลูก สองหมื่นเท่าไหร่ อ๋อสองหมื่นเพิ่นว่าสองหมื่นลูกผู้
บวกสองหมื่น
โอ้สองหมื่นห้อยเวียดให้ให้ต่อเท่าไหร่
ต่อห้าพันหกพัน
โอ้ต่อหมื่นห้าหมื่นหกเพิ่นว่าห้อยเวียดเพิ่นต่อ ห้อยเวียดสองตัวนะบ่
สองตัวแล้ว
โอ้สองตัวโอ้สองตัวเพิ่นให้หมื่นห้าหมื่นหกตัวตัวตัวเมียนี่โอ้ตัวแม่นี่อ้วนนะ
เออวัน
อ้วนดู
แม่ชี้ฟันลูก
โอ้
สองพันละ
โอ้ อ๋ออ๋อ
หกพันเจ็ดพันนะ
อ๋อประมาณนั้นเพิ่นตีเป็นแม่หนึ่งหมื่นสี่ลูกสองหมื่นเออสองพัน
สองพันละหมื่น
เออ
Mười hút
หมื่นหกหมื่นเจ็ดพอดีเพิ่นว่า
mười chết là đấy.
ไปได้ประมาณนี้เนาะโอเคโอเควันนี้ได้กี่ตัวแล้ว
Hạ tú.
หาตัวแล้วโอ้เป้าหมายเท่าไหร่หรือไปเรื่อยๆ
Mười là ship tô ship hạ tô.
สิบห้าสิบห้าตัวโอ้มาเยอะเนาะหอยเวียดเพิ่น อ่าให้ข้อมูล โอ้เนาะเหลี่ยมสวยเพิ่นว่าเหลี่ยมสวยสวยสวยเพิ่นว่าเปิดไว้สองหมื่นกว่าหอยเวียดมักแล้วว้ายหัวตัวนั้นเพิ่นว่าเอามาเบิ่งพี่น้องหอยเวียดมักเข้าตาหอยเวียดแต่ว่าเพิ่นให้บ่หลาย <laughs> ให้หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าสูงสุดให้หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าตัวนี้แต่ว่าเพิ่นอยากได้สองหมื่นอ่าในหอยเพิ่นอยากได้สองหมื่นนี่นี่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้เวลาบ่หลายต้องขอโทษขออภัยนะอ่าท่านผู้ชมหลายๆเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆมาถ่ายทำบรรยากาศเรียกน้ำย่อยให้พี่น้องได้รับชมกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ